คิดครับ ผ่านไปแล้วครับสำหรับเรื่องราวของภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์เอ๊ะป สี่ ไม่เคยส่งภาพยอดเยี่ยมบ้างเลยเหรอลูกในโรงเรียน เคยส่งไหมลูก ไม่เคยส่งกลัวไม่ติดหรือไงลูกถึงไม่กล้าส่ง นะหรือว่าสวยเกินไปเลยไม่กล้าส่ง นะครับอ่านะครับตอนนี้มาดูกันครับว่าภาพจินตนาการนั้นหมายถึงอะไรครับ นี่คือ อ้าวเดี๋ยวซูมให้ชัดๆก่อนนะจะให้ดูทีละภาพ นี่คือภาพที่เรียกว่า จินตนาการจากรูปทรง นะครับนี่คือจินตนาการภาพนี้เขาก็จะจินตนาการจากลายเส้นขึ้นมาก่อนแล้วก็ถึงจะไปใส่เส้นของสี นะครับภาพแบบนี้เด็กๆก็อาจจะมองดูไม่รู้เรื่องมองดูรู้เรื่องไหมลูก นะมันเป็นภาพใต้น้ำลูกนะครับเป็นฟองเขาเรียกฟองอากาศของใต้น้ำตัวนี้อาจจะเป็นปลาหรืออะไรก็ตามเห็นไหมลูก นี่เขาจินตนาการมาอีกทีเห็นไหมลูกและอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องดวงอาทิตย์เห็นไหมลูก เกี่ยวกับเรื่องดวงอาทิตย์นะครับส่วนอันนี้ให้ดูอันนี้ก่อนอันนี้เกี่ยวกับเรื่องป่า เห็นไหมลูกนี่คือการจินตนาการนะครับและอันนี้ก็ รูปภาพของเด็กกำลังทำความดีก็คือทำความสะอาดโรงเรียนเช็ดกระจกกวาดบ้านเก็บขยะใช่ไหมลูก เดี๋ยววันนี้เราจะวาดครูนิทัศน์ก็จะวาดภาพนี้ให้ดู นี่คือภาพจินตนาการใบหน้าของตัวคนลักษณะต่างๆเห็นไหมลูกส่วนเด็กๆก็ วันนี้เด็กๆก็จะได้ใช้จินตนาการคิด ห้ามมาเลียนแบบภาพนี้นะ ห้ามเลียนแบบภาพนี้นะประเดี๋ยวจะต้องคิดเอาว่าวันนี้จะวาดจินตนาการอย่างไรนะครับ เด็กๆครับการจินตนาการนะครับเด็กๆก็คงจะจำกันได้ว่า จินตนาการนั้นมันมีหลายอย่างเด็กๆคงรู้จักเรื่อง วรรณคดีไทยเรื่องพระอภัยมณีไหมลูก นะครับ สุนทรภู่เขาจะเขียนบอกไว้ว่า มีนางผีเสื้อสมุทรใช่ไหมลูก แล้วก็นางเงือก ใช่ไหมลูกเห็นไหมนั่นก็คือเป็นเรื่องราวของการจินตนาการที่อยู่ในวรรณคดีไทยนะครับทีนี้เราจะสังเกตว่า นะครับ อย่าง ตัวการ์ตูนต่างๆใช่ไหมลูกเราก็จะมาจากจินตนาการต่างๆเหล่านั้นนะครับวันนี้เด็กๆจะต้องวาดภาพตามจินตนาการ นะครับวาดตามจินตนาการนะครับส่วนคุณครูนิทัศน์ก็จะวาดตามจินตนาการเหมือนกันนะครับ อย่างที่ให้เห็นเมื่อกี้นี้นะครับคุณทัศน์จะวาดเกี่ยวกับเรื่องภาพคนนะครับ นะอ่ะพร้อมแล้วลงมือเลยนะครับแล้วก็ฟังคุณทัศน์อธิบายไปด้วยจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ คุณทัศน์ก็จะเริ่มจากการใช้ดินสอ มาร่างก่อนนะครับเราก็จะ เริ่มดูจากความคิดของเราว่าเอ๊ะเราจะร่างภาพที่เกี่ยวกับเรื่องอะไรดีพอดีคุณทัศน์ชอบภาพคนนะครับ ก็จะเขียนภาพคนในลักษณะต่างๆเห็นไหมครับภาพคนในลักษณะใบหน้าต่างๆ เห็นไหมลูก นะนี่ก็คือการจินตนาการการจัดภาพนี่คือการยึดกึ่งกลางไว้เป็นหลักก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้องหมา เห็นไหมลูก ห้ามเลียนแบบคุณนิทัศน์นะครับ วันนี้จะต้องใส่สี นะครับ มือนี่เขามีมือด้วยลูก เห็นไหมครับนี่คุณนิทัศน์ก็จะจินตนาการมาก่อน นะจินตนาการรูปอะไรก็ได้เลยลูกนะครับ เอาหูตกดีกว่านะพันหูตก เห็นไหมลูก นี่ก็คือจมูก ลูกกระตา เห็นไหมลูก เนี่ยคือท่านก็จะจินตนาการเสร็จก็จะระบายสีลงไปนะครับ เห็นไหมลูก ตอนนี้ก็จะจัดองค์ประกอบภาพคนมาอยู่ข้างบนอีก เห็นไหมลูก นี่คือการจินตนาการในรูปทรงต่างๆ คนนี้ก็จะใส่หมวก เห็นไหมลูกเนี่ย นี่ก็จะใส่ลูกตาไว้ก่อน เห็นไหมลูก ตรงนี้ครูถ้าจะให้เห็นแค่ครึ่งหน้าเอง เห็นไหมลูก ตรงนี้ก็จะให้เห็นลงมาอีก อันนี้หางน้องหมาลูก เห็นไหมลูกก็จะขีดมานี่ก็คือการ จินตนาการที่เราจะจินตนาการว่า ชื่อภาพนี้ครูทัศน์ที่ตั้งไว้ชื่อภาพคน นะครับก็คือมีคนหลายๆคน นะครับอยู่ในภาพนี้ นะครับ จะวาดตามก็ได้นะอ่ะสงสาร แต่จริงแล้วอยากให้คิดเองเข้าใจไหมลูก อยากให้คิดเองจะได้สร้างจินตนาการของตัวเองด้วยว่า เราควรจะจินตนาการภาพออกมาในลักษณะแบบใดนะครับ อันนี้ดูนะครับอันนี้ก็จะมีหน้าคนอีกหน้าหนึ่ง ดูนะครับดูวิธีขึ้นทรงผมเห็นไหมลูก เห็นไหมลูก ตอนนี้เด็กๆก็จะมองดูว่าภาพตอนนี้จะขึ้นเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมลูกลักษณะเหมือน ขึ้นไปนะครับ เห็นไหมลูก เห็นไหมลูกลักษณะคนก็มาจากรูปทรง วงกลมใช่ไหมลูก ตรงนี้ครูทัศน์ก็จะใส่ให้หนาแน่นเข้าไปอีก เห็นไหมครับ มันก็จะถ่วงสองด้านเห็นไหมลูก เห็นไหมครับ ตอนนี้ดูนะครับครูทัศน์ก็จะใส่ นะครับใส่สีลงไป นะครับ จะใส่สีลงไปนะครับดูให้ดี ก็จะใช้สีชอล์กนะลูกนะ ใช้สีชอล์ก ทีนี้ถามว่าตรงนี้คือพื้นที่ว่างป่ะลูก พื้นที่ว่างใช่ไหมครับเราก็จะใส่พื้นที่ว่างก่อน นะครับดูนะครับ เห็นไหมลูก นี่คือการใส่สีลงไปก่อนเห็นไหมครับ เราก็จะใส่สีลักษณะแบบทิ้งจังหวะลูกนะครับ แล้วก็เริ่มมาจากการใส่สีที่หน้า ตอนนี้ท่านก็จะละเลงสีไปเลยเห็นไหมลูก ละเลงทับเส้นดินสอไปเลยเห็นไหมครับ แต่นี้เราก็จะดูว่าการออกแบบสีจินตนาการสีก็มีส่วนสำคัญลูกว่า เราควรจะจินตนาการยังไง เห็นไหมลูก ก็จะดูมันตรงสีตรงนี้อีกอันหนึ่ง นี่เราดูว่าใส่เหลืองมากไปละนะครับ ก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนดูสีที่เข้มหน่อยนะครับ เห็นไหมลูกก็จะระบายทับสีไปทับเส้นดินสอไปก่อน แต่นี้เด็กๆก็ทำไปดูไปด้วยนะครับ การจินตนาการนั้นนะครับเด็กๆครับมาจากอะไรรู้ไหมครับมาจาก สิ่งที่เรา ถ่ายทอดออกมาจากอารมณ์ของตัวเด็กๆเองนะครับ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่อยากจะถ่ายทอดออกมาเป็นรูปภาพใช่ไหมครับ ภาพก็จึงออกมาเป็นตามจินตนาการของ ตามความนึกคิดของตัวเด็กๆเองแต่ทีนี้การขึ้นรูปร่างรูปทรง ก็จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับว่าเราควรจะขึ้นอย่างไร ให้ภาพออกมาดูสวยงามนะครับ ตอนนี้ดูนะครับ เห็นไหมลูก สีที่ คุณท่านกำลังระบายอยู่ขณะนี้นะครับคุณท่านก็พยายามจะใช้สีที่อ่อนที่สุดนะครับจะไม่ใช้สีที่เข้มมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการใช้ เส้นดินสอตัดลงไปอีกนะครับ เห็นไหมลูก เห็นไหมลูก เห็นไหมลูกเราก็จะระบายไล่ เหมือนกับกระจายสีไปทั่วๆก่อนนะลูกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้เส้นดินสอตัดอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมลูกการระบายแล้วก็ค่อยๆถู เห็นไหมลูก ทีนี้ก็จะเหลือตรงทรงผมนะครับ แทนที่เราจะใส่ทรงผมสีดำก็ไม่ใส่นะครับ เห็นไหมลูก คือการใส่สี นะครับตามจินตนาการของตัวเด็กๆเองเลยนะครับ เห็นไหมลูกว่าการวาดภาพนั้นองค์ประกอบนั้นมันมีหลายอย่างลูกนะครับ ว่าทำไมเราทำไงภาพจะให้ออกมาดูดี ภาพออกมาดูแล้วมีลักษณะที่ถ่ายทอดออกมาจากอารมณ์แล้วก็จินตนาการของตัวเด็กๆเองนะครับ สีต่างๆนี้ก็จะมาจาก ความนึกคิดของตัวเด็กๆเอง แม่ข้างหน้าเขียนสวยลูกเก่ง คุณที่สั่งให้เตรียมสีชอล์กมาใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก นึกว่าสั่งผิด เห็นไหมลูกตอนนี้เด็กก็จะเห็นว่าสีเริ่มกระจายทั่วละนะครับ เห็นไหมลูกก็จะต้องดูว่าการควบคุมสีเป็นเรื่องสำคัญ มองเห็นไหมลูก แต่ก็เหลือไม่กี่สีใช่ไหมลูกก็จะดูว่าควรจะเอาสีไหนใส่ดี เห็นไหมลูก อ่าแต่ที่เด็กๆคงเห็นแล้วนะคะว่า ภาพนี้เสร็จ แต่ยังไม่สมบูรณ์เข้าใจไหมลูกต้องใช้ดินสอมาตัดเส้นอีกนะครับ ของหนูเสร็จแล้วเหรอลูก ยังไม่เสร็จใช่ไหมลูก ใจเย็นๆนะลูกนะประเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวได้มาโชว์ให้เพื่อนไปทางได้ดูกันนะลูกนะ ได้ลูกสีไม้ก็ได้ลูกนะครับไม่มีข้อจำกัดนะครับวันนี้ ตอนนี้คุณไทยก็จะใช้เส้นดินสอตัดนะครับ